นอกจากคนทั่วไปที่จะมี Bitcoin กันแล้ว รัฐบาลเองนั้นก็ยังถือครอง Bitcoin กันด้วยเช่นกัน เรามาดู top เก้า กันว่าใครถือครองเท่าไหร่อะไรบ้าง สวัสดีครับ นี่คือรายการ Cryptonews Thailand ผมต้องเป็นผู้ดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาด Crypto News หรือข่าวคริปโตไวๆ รวดเร็วแล้วก็เป็นข่าวที่ยิงตรงมาจากต่างประเทศเลยนะครับผมเอาล่ะเราก็มาเข้าเรื่องแบบเบาๆกันบ้างนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าคริปโตนะครับเป็นที่ยอมรับแล้วก็มีคนถือครองมากเลยในเวลาเดี๋ยวนี้นะครับแต่ว่าทีเนี้ยมันก็จะมี Bitcoin ที่ยังอยู่กับรัฐบาลนะครับผมที่เขาเนี่ยถือครองไว้แล้วก็มาดูที่ cryptonews ดอท คอม กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งเป็นเว็บของพวกเรากันเองนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับผมมี top เก้า government นะผมก็คือเป็นเก้ารัฐบาลในโลกนี้ ถือครอง Bitcoin มากกว่า สามจุดสอง หมื่นล้านดอลลาร์เลยนั่นเองนะครับผมเรามารู้กันดีกว่าว่าจะมีประเทศใดบ้างนะครับหลังจากที่รัฐบาลของเยอรมันนะผมได้ทำการขาย Bitcoin ไปถึง ห้าหมื่น Bitcoin ตั้งแต่วันที่ สิบสอง เป็นต้นมานะผมก็รวมมูลค่าเนี่ยไปประมาณ สามพัน ล้านกว่าดอลนะซึ่งทางบริษัทการวิเคราะห์ข้อมูลของ Arkham Intelligence นะครับผมก็ได้เผยว่าทางรัฐบาลเยอรมันเนี่ยได้ขาย Bitcoin ออกไปทาง Exchange หลักนะครับผมซะส่วนใหญ่เลยเนี่ยจนกระทั่งขายหมดไปเลยทำให้ราคาของตลาด Bitcoin เนี่ยถูกดั้มลงไปประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็ตามนะผมก็ยังมีรัฐบาลอื่นๆเนี่ยที่ยังสะสม Bitcoin เอาไว้เหมือนกันจากทางข้อมูลของ Bitcoin Centuries นะครับผมก็เป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการติดตามถือครองทั้งซื้อทั้งขายทั้งบุคคลทั่วไปแล้วก็รูปแบบบริษัททั้งผ่าน Exchange แล้วก็รวมถึง Smart Contract ด้วยนะครับผมก็สิ่งที่เขารายงานมานะผมข้อมูลเมื่อในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมเนี่ยล่าสุดที่ผ่านมานะครับผมเขาได้เปิดเผยว่าทั้งโลกเนี่ยมีรัฐบาลที่ถือครอง Bitcoin รวมกันทั้งสิ้น ห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบสี่ Bitcoin เลยทีเดียวซึ่งตีมูลค่าณวันที่ปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณ สามจุดสอง หมื่นล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับผมโอ้มันค่อนข้างที่จะเยอะเลยเนาะทั้งนี้นะครับผมเขาก็เอาข้อมูลมาจากที่ว่าการเป็นการเปิดเผยข้อมูลที่เป็นเอกสารทั้งหมดเลยนะผมที่ยื่นต่อกลตในประเทศของเขานะครับก็รายงานทุกๆไตรมาสเนาะว่าคือทุกๆตลาดเนี่ยมันก็จะมีการถือครองอยู่ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ supply ทั่วโลกแม้ว่ามันมีอยู่แค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญก็จริงนะครับผมแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยก็ไม่ได้ลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิตอลมาเป็นหลักเลยนะผมแล้วก็เก้ารัฐบาลเนี้ยเป็นลำดับที่มีเยอะมากที่สุดในโลกเลยนะครับผมอันดับที่หนึ่งนะครับผมเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจาก ยู เอส เอ หรือสหรัฐอเมริกาของเรานั่นเองนะครับผมก็ถือครอง Bitcoin ไว้อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่ มื่นสามพันสองร้อยสี่สิบหก บิตคอยน์หรือตีเป็นมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะครับผมและแน่นอนว่าจากข้อมูลนี้นะครับผมบิตคอยน์ที่ส่วนใหญ่ที่ถือครองกันอยู่เนี่ยก็เกิดจากการจับกลุ่มยึดทรัพย์มาจาก Silk Road นะครับผมที่เป็น dark web ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับผมที่ใครที่อยากจะรู้นะครับผมก็แนะนำว่าไปดูช่องในอาร์มนะครับผมเขาได้อธิบายว่าเอ่อจัดการเก็บยังไงนะครับผมแล้วก็ไปจับเขายังไงเนาะซึ่งไอ้เว็บนี้นะผมก็เป็นเว็บค้าขายผิดกฎหมายทุกประเภทเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดค้ามนุษย์แล้วก็ฟอกเงินทั้งหลายแหล่เลยนะครับผมซึ่งก่อตั้งเมื่อปี สองพันสิบสามนะครับผมที่ผ่านมาโดยที่ว่าอ่ารอสโอบริชเนี่ยก็ถูกจับกุมไปเมื่อประมาณปี สองพันสิบสาม นะครับผมถูกก่อตั้งโดยอ่าชื่อว่ารอสนั่นเองนะครับผมก็คือเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เนาะโดยปัจจุบันเนี่ยรอสเนี่ยได้ถูกจำคุกตลอดชีวิตแล้วก็จำนวน บี ที ซี เหล่านี้เนี่ยก็ถูกขายทอดตลาดต่อมาเรื่อยๆตามคำสั่งศาลนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าจากกราฟนี้นะครับผมก็เป็นช่วงที่เขาถือครองใช่ไหมคือแรกๆเนี่ยก็ถูกจับกุมแล้วก็มีการขายออกตลาดทั้งหมดนะครับผมแล้วก็มีการจับกลุ่ม Silk Road เนี่ยปุ๊บค่อนข้างใหญ่นะล็อตใหญ่แล้วก็มีการขายอ่าไม่มีการขายเลยนะครับผมในช่วงนี้เนาะก็ขายเล็กๆน้อยๆอะเนาะตามช่วงราคาของมันอะเนาะประเทศที่สองนะครับผมรองจากอเมริกานั่นก็คือจีนนั่นเองซึ่งถือครองไว้อยู่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บิตคอยน์เลยทีเดียวหรือตีมูลค่าอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า หมื่นล้านดอลลาร์นะครับผมซึ่งทางจีนเนี่ยก็ได้บิตคอยน์เนี่ยจากการยึดทรัพย์เหมือนกับอเมริกานั่นแหละแต่ว่าทางจีนเนี่ยก็ได้มาจากแชร์ลูกโซ่นะครับผมที่ชื่อว่า Plus Token ที่เป็นสแกมที่ใหญ่มากในปี สองพันสิบเก้า เป็นรัฐบาลที่ถือครองบิตคอยน์ที่มากที่สุดในโลกในอันดับสองที่ผมได้กล่าวไว้นะครับผม โดย Plus Token เนี่ยครับผมถูกก่อตั้งเมื่อปี สองพันสิบแปด ในเดือนเมษายนเนี่ย เป้าหมายหลักก็คือมันเป็นการหลอกลวงโดยเฉพาะเลยนะผมนักลงทุนจีนแล้วก็เกาหลีใต้เนี่ยโดนกันไปเยอะมากเลยทีเดียว แล้วก็ผู้ก่อตั้งเนี่ยยังถูกกล่าวหานะผมว่าขโมยเงินไป สี่พัน กว่าล้านดอลลาร์จากกองทุนการลงทุนอีกด้วยนะครับผมก่อนที่หน่วยงานรัฐของจีนเนี่ยจะจัดกลุ่มยึด บี ที ซี มาได้มากกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น บิตคอยน์เนี่ยแล้วก็มีสกุลเงินอื่นๆด้วยนะผมที่ถูกดำเนินการจากผู้ร้ายคนนี้แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนะผมว่าจีนเนี่ยได้ขายออกไปบ้างแล้วหรือยังอันดับสามนะผม United Kingdom หรือสหราชอาณาจักรนั่นเองเนี่ยผมก็ที่ติดพูดติดปากว่าเป็นอังกฤษอะอะไรอย่างเงี้ยนะผมจริงๆแล้วมันไม่ใช่ประเทศอังกฤษซะทีเดียวนะครับผมอ่ะโอเคเขาถือครองไว้อยู่ประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน บิตคอยน์นั่นเองนะผมหรือตีเป็นมูลค่าอยู่ที่ประมาณ สามจุดแปด พันล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับผมเมื่อในปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด เนี่ยทางตำรวจของ ยู เค นะครับผมก็ได้ยึด Bitcoin เนี่ยอยู่ประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน Bitcoin นะครับผมจากชาวจีนสองคนนั่นก็คือเจี้ยนเหวินแล้วก็จีมินฉวนซึ่งในขณะนั้นนะผม Bitcoin เนี่ยก็รวมๆกันไปเนี่ยมีมูลค่า หนึ่งจุดสี่ พันล้านนั่นเองนะผมคือแบบเหมือนสตงอะโตขึ้นเลยนะน่ะ <laughs> ซึ่ง Bitcoin ที่ได้มานะครับผมก็มาจากอาฉวนซะส่วนใหญ่ก็เป็นการฉ้อโกงนักลงทุนนะครับผมอยู่ประมาณ ห้าพัน ล้านปอนด์นะในประเทศจีนตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเจ็ด โดยระหว่างฉวนเนี่ยถูกกล่าวหาว่าขโมยเงินจากนักลงทุนเนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน กว่ารายการซึ่งโดยอัยการเนี่ยกล่าวหาว่าเหวินเนี่ยเป็นพนักงานของฉวนฟอกเงินโดยการแปลง บี ที ซี แล้วก็เป็นสินทรัพย์อื่นๆใน ยู เค นั่นเองนะผมก็เอา Bitcoin เนี่ยไปซื้อสินทรัพย์อื่นๆนะครับผมจนกระทั่งเขายึดทรัพย์มาได้เนาะอ่ะอันดับที่สี่นะผมตามมาติดๆเลยก็คือยูเครนนั่นเองนะผมยูเครนตอนนี้ถือครองอยู่ประมาณ สี่หมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด Bitcoin หรือตีเป็นเป็นมูลค่า สองจุดเก้า พันล้านดอลลาร์นั่นเองนะครับผมซึ่งยูเครนเนี่ยเราก็รู้กันอยู่ว่าเขามีสงครามกับรัสเซียนะครับผมซึ่งยูเครนเนี่ยได้รับบิตคอยน์จากการยึดทรัพย์นะครับผมของตำรวจแล้วก็เป็นการบริจาคจากบุคคลภายนอกนะครับผมที่สนับสนุนการต่อต้านสงครามในปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยที่ผ่านมานะครับผมหน่วยงานรัฐได้ยึดบิตคอยน์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์จากยูริชอคิกอนอ่าอันนี้ผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมอดีตหัวหน้าฝ่ายบริการสื่อสารพิเศษของยูเครนเนี่ยเป็นข้าราชการคนอื่นๆก็ได้ประกาศตัวเหมือนกันว่าเป็นเจ้าของบิตคอยน์อยู่รวมทั้งสิ้นนะครับผม สองจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์เลยและในปี สองพันยี่สิบ นะครับผมแม้ว่าเนี่ยจะไม่ใช่เป็นบิตคอยน์ที่ได้รับการดูแลของรัฐบาลโดยตรงนะครับผมตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ยูเครนก็จะได้รับบิตคอยน์จากการบริจาคเนี่ยมามากกว่า สองร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์มาเรื่อยๆนะครับอันดับที่ห้า เอลซัลวาดอร์นะครับผมซึ่งถือครองบิตคอยน์อยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย หน่วยตีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ สามร้อยหกสิบสี่จุดสอง ล้านดอลลาร์นั่นเองแน่นอนว่านะครับผมประเทศนี้เป็นประเทศแรกเลยนะที่ใช้บิตคอยน์เนี่ยอย่างเสรีในประเทศเลยนะครับผมก็ประกาศใช้บิตคอยน์เป็นสกุลหลักด้วยซ้ำไปนะผมเป็นทางการเลยนะเมื่อประมาณ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะผมโดยนายยิบบูโคเล่นะครับผมที่เป็นประธานาธิบดีของเอลซัลวาดอร์เนี่ยก็ได้ออกนโยบายสนับสนุนบิตคอยน์โดยการสร้างเมืองใช้บิตคอยน์เนี่ยเป็นหลักตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาเลยนะผมโดยที่ประเทศเนี่ยได้สะสมบิตคอยน์มากกว่า ห้าพันแปดร้อย บี ที ซี เข้าไปแล้วเนี่ยจะเห็นจากกราฟตรงนี้นะฮะโดยที่เขาเนี่ยยังมีเรื่องของการ ส่งพลังงานนะครับผมจากภูเขาไฟเนี่ยเข้ามาเป็นพลังงานในการขุดบิตคอยน์ด้วยและทำการซื้อ ดี ซี เอ ตลอดยิ่งตอนที่เยอรมันเนี่ยขายออกมาเป็นจำนวนมากเนี่ยประเทศนี้ก็เข้าซื้ออย่างเดียวเลยนะผมนักวิเคราะห์ก็เลยชี้ว่าตลาดบิตคอยน์ที่จะได้รับการปกป้องได้ดีขึ้นนะผมเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยจะสนับสนุนกันแบบนี้นะผมว่ารัฐบาลจำนวนมากเนี่ยใช้เป็นทรัพย์สินสำรองสำหรับประเทศกันอันดับที่หกนะครับผมปูทานนั่นเองนะถือครองอยู่ที่ประมาณหกร้อยยี่สิบเอ็ดบิตคอยน์นะผมหรือตีเป็นมูลค่าอยู่ที่สามสิบเก้าล้านดอลลาร์ถือครองอะถือว่าน้อยนะผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าตัดพวกวาฬพวกอะไรไปในนี้นะผมก็เป็นรัฐบาลปูฐานที่อ่าเป็นอันดับหกเลยนะผมซึ่งปูฐานเนี่ยเขาขุดบิตคอยน์มาตั้งแต่หลายปีแล้วนะผมตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึง สองพันยี่สิบสาม ณ ปัจจุบันนะผมมีรายงานนะจากทางอาณาจักรเนี่ยได้ลงทุนการขุดบิตคอยน์เนี่ยมากถึง ห้าร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์เลยนะผมเปิดเหมืองบิตคอยน์เนี่ยคิดเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เลยนั่นเองและทั้งนี้นะผมก็ได้รับการสนับสนุนกู้ยืมจากหน่วยงาน Royal Monetary Authority นะครับผมให้กับ Drunk Holding and Investment ที่ดำเนินการโดยรัฐบาลนี้ทำงานร่วมกับ Bitdeer Technology นะครับผมเป็นบริษัทในสิงคโปร์นั่นเองเพื่อพัฒนาฟาร์มขุด Bitcoin เนี่ยจำนวน หกร้อย เมกะวัตต์ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะพอสมควรอันนี้เป็นข้อมูลตามบูมเบิร์กนั่นเองนะฮะโอเคต่อมานะผมเวเนซุเอลาสองร้อยสี่สิบ บิตคอยน์หรือตีเป็นมูลค่า สิบห้าจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่หลักๆที่เรารู้กันนะผมว่าเงินสกุลบ้านเขาเนี่ยมันพังไปแล้วเขาก็เลยเริ่มยอมรับว่าเอ้ยใช้บิตคอยน์แทนดีไหมแต่ว่าเขาได้ทำการเปิดตัวนะผมว่าใช้บิตคอยน์เนี่ยตั้งแต่ สองพันสิบแปด นะผมเพื่อว่าเอามา back ตัวเหรียญที่ชื่อว่าเปโตรนั่นเองนะก็คือทำเป็น เงินสดแบบดิจิตอลแบบนี้นะครับผมซึ่งมันก็เอาเงินดิจิตอลตรงนี้นะครับผมมันหนุนกับน้ำมันสำรองอีกนะครับผมของประเทศซึ่งทั้งหมดนี้นะครับผมก็เพื่อสนับสนุนเงินอีกทีนึงก็คือหน่วยเงินที่ชื่อว่าโบลิวาแต่อย่างไรก็ตามนะผมก็ถูกแรงต่อต้านของฝ่ายค้านในประเทศเขานะครับและยังจะมีฝ่ายของนิติบัญญัติอีกด้วยนะซึ่งรัฐบาลก็พบอีกนะครับผมว่าเป็นการยากมากเลยที่ใช้เงินสกุลดิจิตอลเนี่ยมาเข้ากับเงินจริงๆใช้กับบริการสาธารณะใช้กับเงินของรัฐบาลอะไรเงี้ยจ่ายค่าจ้างอะไรเงี้ยมันก็ใช้งานได้ยากอยู่พอสมควรเพราะว่ามันมีความผันผวนถูกไหมมันก็เลยมีมตินะผมให้เลิกใช้เงินเปโตรไปแล้วเมื่อมกราคมที่ผ่านมานั่นเองนะผมแต่ว่าผมก็อยากจะแนะนำให้เขาเนี่ยไปดูงานที่เอลซัลวาดอร์ก่อนนะผมว่าเขาใช้งานยังไงคือแบบอันเนี้ยมาแบบมั่วตัวเลยต่อมาเป็นฟินแลนด์นะครับผมถือครองอยู่เก้าสิบ บิตคอยน์นะครับผมน้อยกว่า Exchange ทั่วทั่วไปอีกนะเนี่ยมีมูลค่าโดยประมาณอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับก็ประเทศนี้เนี่ยก็ถือครองบิตคอยน์ทั้งหมดที่เคยได้ถือนะครับผมอยู่ประมาณ หนึ่ง พันเก้าร้อยแปดสิบ บิตคอยน์เลยทีเดียวนะผมดูจากกราฟเนี้ยเห็นป่ะพอเขาลงมาก็เหลือแค่เก้าสิบ บิตคอยน์เลยซึ่งไอ้ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ยมันเป็นของกลางนะครับผมยึดโดยศุลกากรของฟินแลนด์เนี่ยทำการจับกุมพ่อค้ายาเสพติดครั้งใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับผมหรือปี สองพันสิบหก นั่นเองซึ่ง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก บิตคอยน์เนี่ยที่ถูกยึดได้เนี่ยก็ถูกขายผ่านบริษัท CoinMotion ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็บริษัท Tesla ด้วยโดยมีรายงานว่านะครับประเทศนี้ได้บริจาคเงินประมาณห้าสิบล้านดอลลาร์ซึ่งเป็นรายได้ของการขายเหล่านี้เนี่ยเอาขายเหรียญบิตคอยน์เหล่านี้นะผมไปให้ยูเครนเพื่อสนับสนุนการทำสงครามต่อต้านรัสเซียนั่นเองเนาะก็ใจบุญนะเนาะ <laughs> แล้วก็อันดับสุดท้ายนะผมจอร์เจียนั่นเองนะผมถือครองอยู่ที่หกสิบหกบิตคอยน์นั่นเองตีเป็นมูลค่าอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะผมก็ไม่ได้มีรายงานที่ชัดเจนนะผมว่าจอร์เจียเนี่ยได้มายังไงในจำนวนนี้เนาะแต่ว่าจากข้อสันนิษฐานนะผมประเทศเล็กๆในยุโรปเนี่ยน่าจะได้รับสินทรัพย์พวกนี้เนี่ยจากการยึดทรัพย์ของหน่วยงานในประเทศนั่นแหละเออคล้ายๆกับประเทศอื่นที่ผมพูดถึงมาก่อนหน้านี้นะครับผมนะก็ประมาณนี้โอเคก็ผ่านไปแล้วนะผมก็ทั้งเก้าอันดับที่เป็นรัฐบาลเฉพาะรัฐบาลประเทศเท่านั้นนะครับผมไม่มีพวกวาฬพวกอะไรพวกนี้คือพวกวาฬเนี่ยก็น่าจะเยอะกว่าที่ถือในบางประเทศซะอีกนะครับผมก็อย่างมีวาฬอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยถือครองอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยแค่แค่คนคนเดียวเนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นี่แบบหลายเปอร์เซ็นต์ในบิตคอยน์อยู่พอสมควรนะครับผมแต่ว่าทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องของกลไกการตลาดนั่นเองแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะได้มาจากการยึดทรัพย์ซะส่วนใหญ่เนาะก็คือเป็นพวกทำผิดกฎหมายแล้วมาฟอกเงินนะผมแต่ว่าทั้งหมดเนี้ยก็เป็นแค่ข้อมูลเฉยๆนะครับผมก็ไม่ได้เอาไว้ตัดสินใจว่าจะซื้อจะขายหรือว่าไอ้ของพวกนี้มันคือผิดกฎหมายนะผมเอลซัลวาดอร์เนี่ยก็เอาไปใช้งานจริงแทนเงินของ ยู เอส ดอลลาร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมก็มันมีทั้งด้านบวกและด้านลบอะเนาะก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะแล้วใครที่อยากจะดูข่าวอื่นๆนะครับผมก็สามารถเข้ามาที่เว็บไซต์ cryptonews ดอท คอม ได้เลยนะครับผมตอนนี้ก็มีภาษาไทยแล้วด้วยโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับ